อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้ คนที่ยังไม่ค่ะสามารถเข้าห้องเรียน Google Classroom ได้นะคะ นักเรียนจะต้องทำแบบนี้ อ่า อันดับแรกคือนักเรียนจะต้องไปเปิดเข้าไปใน เข้าไปในแอปพลิเคชันของตัวเอง ที่เป็น Google Classroom หน้าตาจะเป็นสีเขียวๆกรอบขาวๆกรอบกรอบเหลืองๆแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปค่ะ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปก็จะปรากฏหน้าหน้าจอแบบนี้ในโทรศัพท์ก็ได้ ให้มองหาปุ่ม เครื่องหมายบวก แล้วคลิกเข้าไปมันจะบอกว่าร่วมชั้นเรียนหรือสร้างชั้นเรียน ตอนนี้เราเป็นนักเรียนเราจะเข้าร่วมชั้นเรียนเราก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนน่ะนำรหัสที่คุณครูเขาให้บอกว่าเข้าห้องเรียนนะ คือรหัสนี้ ที่ครูให้มาก็คือ ที ยู เจ็ด พี สาม เจ็ด ไอ อันนี้เป็นรหัสเฉพาะห้องของแต่ละห้อง พอเข้ามาได้แล้ว ใครอยากจะเข้าร่วมก็กดเข้าร่วม ปุ๊บ อ่ะพอเข้าร่วมแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นหน้าจอ คณิตศาสตร์พื้นฐาน ห้องมสองทับสาม เห็นแล้วนักเรียนก็จะเจอตรงนี้ที่ครูประกาศไว้ อ่ะแสดงว่านักเรียนเข้าห้องได้แล้วตรงนี้นะคะ โอเค